Family สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอพื้นที่ดีแล้ว เราก็เอามาแบ่งปันกันมาแชร์กันนะครับเผื่อเจ้าของเขาจะขายได้หรือว่าคนซื้ออยากจะได้นะครับ ขายที่ดินแปลงนี้สนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้แหละครับ ต้อง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
แปลงนี้มีอะไรมั่งเขาบอกแปลงตรงนี้นะ
เขาบอกแปลงนี้นะ แปลงตรงหน้าเรานี่นะที่เราเห็นก็ เป็นป่าสักนะครับ ป่าสักที่รอเวลาสักกี่ มีมะขามนะครับ มีมะขามมีขนุนอยู่ต้นหนึ่งที่ปักไว้เนี่ย แล้วก็เหมือนเขาปลูกไว้ เราไม่รู้พื้นที่เท่าไหร่แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าสักทั้งหมด ป่าปลูกนะครับ แล้วข้างหลังก็เป็นสวนมะขาม ข้างหน้า
สวนมะขาม
มีสวนมะขามพร้อมป่าสักนะครับ ป่าสักก็มีประมาณสักสายตาที่เราเห็นสัก2 ไร่ได้ครับข้างหน้านี้นะ แต่ว่าข้างหลังเป็นสวนมะขามนะครับ สวนมะขามพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ก็นะครับลองเบอร์ลองดูนะครับลองติดต่อกันเองนะครับ อยู่ที่เส้นทางเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เลี่ยงเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เส้นเลี่ยงเมืองนะครับผม เส้นเลี่ยงเมืองที่ไปหล่มสักนะครับเพชรบูรณ์หล่มสักแต่เส้นเลี่ยงเมือง นะครับ หรือเส้น เลี่ยงเมืองแล้วกันรู้กันเส้นเลี่ยงเมืองถนนก็ ดูติดถนนครับลักษณะแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็โทรติดต่อกันเองนะครับ อยู่ที่อำเภอเพชรบูรณ์เผื่อใครอยากจะมีที่ตรงนี้ก็ที่ตรงนี้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงผมจะดูให้ถ่ายดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสูงนิดนึงเนี่ย ใกล้ขึ้นกำลัง ทางขึ้นภูพอดี ภูอะไรไม่รู้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยลองถ่ายภูนี้ถ่ายให้ดูเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยที่แล้วข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ